ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หญ้าเขียวๆ วันนี้มานำหาแกะ มาหากินหญ้าอยู่ไกล มากับหมาครับ มีเงินกับมีทองครับ สองตัวนี้ ขนปุย มีเงิน ขนเรียบมีทอง เป็นเด็กเลี้ยงแกะมื้อนี้ นำหาแกะเบิ่งดู โอ้ย มาหากินไกลแท้น้อเฒ่า แกะสามตัว หนึ่งก็ได้ แกะนี่ดีครับ เมื่อคืนฝนตก ปล่อยมาเทิงแพะเทิงแกะ แพะบ่ออกเลยครับ มันจืด แต่ว่าแกะนี่ออกมาอยู่ มาหากิน ไกลเลย มองหญ้าเขียวๆครับ ไป ไป ไปแล้ว ตอนแกะไปแล้ว ผมมีเงิน มีทองไปไหม ไป ไป ตอนแกะไปแล้ว มีเงิน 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 ไล่เขาควางเลย ไป แกะเล็มหญ้านะครับ ช่วงนี้ฝนตกหญ้าเขียว มื้อนี้วันที่สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณเกือบสิเที่ยงแล้วครับ แต่ว่าแดดบ่ทันได้ออกเลย ท้องฟ้าแจ่มใส หญ้าหลายอยู่ นี่ป่ากฐินของเรา ไปเร็ว ไล่แกะเร็ว ไปแล้ว มีเงินกับมีทอง แกะไปใส่บุ ไปเร็ว มาหอดคอกแล้ว แล่นนำบ่ทัน นะ ป่าไผ่ หอดคอกแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เก่งขนาด เก่งขนาด มีทอง ไล่แกะ แกะงามๆครับ ใหญ่เร็ว กินหญ้าหลาย